ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญ ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 ณ วัดปรางอโศก ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 16 เมษายน 2566 เจ้าภาพถวายผ้าไตรจีวรรูปละ 2,000 บาท เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้ามื้อละ 3,000 บาท เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลมื้อละ 3,000 บาท เจ้าภาพถวายน้ำปานะภาคบ่ายภาคค่ำ เจ้าภาพทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาท เจ้าภาพร่วมถวายผ้าไตรไตรละ 500 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมบุญได้ที่ พระครูศรีนิคมพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลหนองสาหร่ายเขต 1 เจ้าอาวาสวัดปรางอโศก พระกิติพรสุนทรธรรมโม หลวงพี่นัท เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองสาหร่ายเขต 1 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปรางอโศก โทร 092 290 3609 092 290 3609 และสามารถโอนเงินร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย บัญชีเลขที่ 303 326 6037 303 326 6037 ชื่อบัญชีพระกิติพรอรุณวัฒน์ เปิดรับบุญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดโครงการ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น มาร่วมกันสร้างหน่อเนื้อพระชินวรองค์ศาสดา เสริมปัญญาให้กับเยาวชน กุศลใหญ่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 